คุณพึ่งนภาคุณจิรชตาครับระดับน้ำท่วมที่อำเภอแม่สายยังไม่ลดนะครับน้ำมาตั้งแต่ตีสามแล้วก็ล่าสุดในพื้นที่ระดับน้ำยังเพิ่มสูงต่อเนื่องครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไป ดูสถานการณ์แม่น้ำสายล่าสุดนะครับนี่เป็นแม่น้ำสายที่ไหลมาจากฝั่งประเทศเมียนมานะครับแล้วก็ยังคงไหลมาต่อเนื่องท่วมพื้นที่บริเวณอำเภอแม่สายนะครับจุดหลักๆที่มีน้ำท่วมมีอยู่สองจุดด้วยกันนะครับที่น้ำสามารถเข้าในเมืองได้อย่างเช่นจุดนี้นะครับคือบริเวณที่เป็นพนังของเมืองแม่สายนะครับยังไม่สามารถที่จะป้องกันได้นะครับแล้วก็ทำยังไม่เสร็จทำให้ระดับน้ำนะครับไหลเข้าท่วมบริเวณนี้นะครับเรียกว่าตลาดสายลมจอยนะครับคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันทหารช่างนะครับก็ได้นำบิ๊กแบ็กพยายามปิดแต่จุดนี้ปิดไม่ได้นะครับแล้วก็สูบน้ำออกขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งนะครับที่เสียหายหนักนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะจะเห็นได้ว่ารถแมคโครนะครับของทหารช่างนะครับจะนำบิ๊กแบ็กมาปิดบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นจุดที่ไหลเข้าท่วมบริเวณชุมชนซึ่งเป็นจุดที่ท่วมหนักนะครับคือบริเวณชุมชนเกาะทรายแล้วก็ สามถึงสี่ ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลแม่สายตอนนี้ระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ คุณผู้ชมครับผมเข้าไปในพื้นที่นะครับอีกจุดหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือที่บริเวณเกาะ ถ้ำผาจมนะครับซึ่งจุดนั้นนะครับเป็นจุดที่มีน้ำท่วมค่อนข้างที่จะ สูงนะครับแล้วก็เฝ้าระวังอย่างมากเพราะว่ามีพนังนะครับซึ่งเสี่ยงมากเลยนะครับที่จะทรุดเสียหายเพราะพนังสูงมากกว่าสามเมตรตอนนี้บริเวณฐานรากนะครับถูกน้ำกระแสน้ำจากแม่น้ำสายซัดเข้ามานะครับมีท่อนซุงต่างๆซัดเข้ามาเสี่ยงที่จะทำให้ชุมชนถ้ำผาจมชุมชน สายลมจอยนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้ถ้าน้ำเข้ามาได้จะกระทบค่อนข้างมากและกระแสน้ำจะไหลเชี่ยวเพราะว่าพนังสูงมากกว่าสามเมตรครับ
ตอนนี้มวลน้ำค่อนข้างจะมาเยอะเนื่องจากว่าต้นน้ำที่ โทรมาศที่อยู่ฝั่งเมียนมาครับมันได้ล้นตลิ่งที่โจตดา ปริมาณน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้นทำให้มันกัดเซาะตลิ่งตลิ่งบางจุดก็อาจจะมีทรุดไปบ้างครับ
จุดที่น่ากังวลและเฝ้าระวังมากสุด
ตอนนี้จุดหัวฝายครับน้ำเซาะตลิ่งทหารช่างกำลังทำการแก้ไขอยู่ครับ
อืมเราเราแจ้งเตือนหรือว่าประชาชนบริเวณนี้อย่าง
ตอนนี้เราแจ้งตอนนี้เราแจ้งเตือนหมดแล้วครับแจ้งเตือนให้ อพยพกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุ ให้ให้ให้ขึ้นอยู่ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงครับ
อืม อันนี้ระดับน้ำยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไหมครับ
ระดับน้ำยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับยังยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับ
อืมคือต้องเฝ้าระวังตลอด
เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อืมตอนนี้คนป่วยหรือคนแก่หรืออะไรต่างๆอพยพไปที่ปลอดภัยหมดยังครับ
ตอนนี้อพยพหมดแล้วครับอพยพเพื่อไปอยู่ศูนย์พักพิงแล้วบางคนก็ไปอยู่ที่บ้านญาติของตัวเองครับ
ตอนนี้น้ำยังขึ้นยังเฝ้าระวังต่อเนื่องครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็เฝ้าระวังต่อเนื่องแล้วก็ทหารช่างก็กำลังเร่งซ่อมแซมจุดที่ทรุดอยู่ครับ
ล่าสุดสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายนะครับตอนนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างน้อยนะครับสี่ชุมชนด้วยกันจุดที่พนังแตกยังคงมีอยู่ประมาณสองจุดนะครับคือบริเวณตลาดสายลมจอยและบริเวณเกาะทรายนะครับแล้วก็ชุมชนที่ได้รับผลกระทบคือชุมชน ตลาดสายลมจอยชุมชนไม้ลุงขนชุมชนเหมืองแดงแล้วก็บริเวณพื้นที่โดยรอบใกล้กับพนังนะครับซึ่งตอนนี้ระดับน้ำตอนบนที่บ้านโจกตานะครับระดับน้ำเริ่มที่จะทรงตัวนะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงไหลมาที่อำเภอแม่สายแห่งนี้นะครับซึ่งพื้นที่พนังบริเวณนี้สามารถรองรับได้ประมาณ สองถึงสาม เมตรแล้วก็หลายจุดนะครับเสี่ยงที่จะมีพนังแตกซึ่งน่าจะทำให้สถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอแม่สายน่าจะวิกฤตเพราะพื้นที่ก็ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ